สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะ จะพามาดูเจ้า Leochino 250 cc นะครับ นี่รถเข้ามาสภาพสวยๆกันเลยนะ นี่นะครับสำหรับเจ้า Leochino คันนี้นะ เป็นรถปี 2020 นะครับ เลขไมล์เพียง 3,000 กิโลเท่านั้น ราคาขายกันเลยเบาๆนะ 69,000 บาทเท่านั้นนะฮะ นี่ราคานี้ขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะ นี่นะครับ บอกเลยว่ารถสวยมากๆนะ แหมแถมคันนี้นะ มีท่อแต่งมาให้ด้วยนะฮะนี่ นะครับ เสียงบึ้มๆกันไปเลยเนาะ ดูหน้าไมล์กันเลยครับ นี่ 3,325 กิโลเท่านั้น นะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะ สนใจเจ้า Leochino 250 cc คันนี้นะครับ สามารถโทรหาเซลล์ X ได้เลยนะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 061-812-8889 นะครับ เซลล์ X ยินดีบริการครับ